วิธีการวางกลยุทธ์นะครับสำหรับการวางแผนธุรกิจนะครับผมมันจะแบ่งเป็นนะครับ พี ไอ ซี นะครับก็คือ planning นะครับก็คือการวางแผนนะครับ implement การนำไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็ controlling นะครับคือการควบคุมนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราคิดว่าเราจะสร้างตัวตนเพื่อจะนะครับให้คนรู้จักเราแล้วโยงเข้าไปยังธุรกิจนะครับ สมมติเราเป็นธุรกิจ car care นะครับ เราก็ต้องนะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีการดูแลรถถูกต้องไหมครับผมซึ่งเราจะต้องวางแผนนะครับ ผมว่าแผนเนี่ยก็คือว่าเราจะทำคอนเทนต์นะครับ สัปดาห์ละกี่คอนเทนต์นะครับผมนี่ก็คือการ plan ถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าลูกค้าติดต่อเข้ามาจะติดต่อมาที่ไลน์ส่วนตัว หรือว่าเปิดเป็นนะครับ add ไลน์นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ปิดการขาย แล้วหลังจากนั้นก็ทำว่านะครับถ้าลูกค้าสนใจจะใช้บริการนะครับชำระเงินยังไงนะครับผมนี่ก็คือการ plan นะครับผมซึ่งเมื่อคิดได้แล้วนะครับ implement นะครับก็นำไปตัดปฏิบัตินะครับ ก็คือเริ่มนะครับถ่ายคลิปนะครับ ตัดต่อคลิปนะครับผมแล้วก็โพสต์นะครับ แล้วก็รอดู feedback การยิง ad ต่างๆนะครับ นี่คือการ implement นะครับ ส่วนนะครับ C ตัวสุดท้ายคือ controlling นะครับ ก็คือการควบคุมควบคุมยังไงกันบ้างครับ เช่น ควบคุมว่าเราสามารถนะครับถ่ายคลิปได้สัปดาห์ละ ห้า ตัวเหมือนที่เราวางแผนไว้ไหมนะครับแล้วยอดขายนะครับที่เราประเมินเอาไว้นะครับใกล้เคียงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเงี้ยคือการ control ตรวจสอบนะครับ ซึ่งการทำธุรกิจนะครับที่ดีนะครับ การวัดผลที่ดีนะครับ ต้องสามารถวัดผลเป็นตัวเลขได้นะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของนะครับความรู้ดีๆจาก Kotler นะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของ The Strategic Planning Implement and Control Process นะครับผมซึ่งก็จะอยู่ในหนังสือนะครับ Marketing Management นะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าณปัจจุบันเวอร์ชันที่ผมใช้ก็เป็น Edition ที่ สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ ก็เหมือนเป็นเหมือนคัมภีร์ของชาว เอ็ม บี เอ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับอยากจะอุ่นเครื่องหรือเรียนรู้ Marketing แบบสบายๆ อยากให้ปอยย่อยให้นะครับ ก็กดติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาชมนะครับปอยจะทยอยนะครับพูดนะครับ แต่ละ topic แต่ละ topic นะครับ เพื่อให้เห็นภาพเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะไปทำธุรกิจยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ